สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอถามเลยว่า feedback ละคร คนพูดถึงเยอะมาก ณ ตอนนี้ feedback ละครคนพูดถึงยังไงบ้างคะ
เขาก็ดีใจค่ะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยรักรักตัวละครทุกตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นสร้อยรัชนนท์จันทาจ่อยคุณชาร์ตน้องนุชทับืทิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ ม
ก็ดีใจว่าแบบเฮ้ยแบบทีมทีมรัชนนท์ของเราจับมือกันไปจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
พอเขาบอกว่า โอ้โหรัชชานนท์เนี่ยเรตติ้งดีมากๆ
ดีมากค่ะ
เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจอย่างเดียวเลยค่ะ ตอนเนี้ยเพราะว่าก่อนก่อนละคร on นี่ใช่ไหมคะเราก็ลุ้นว่าแบบจะเป็นยังไงแบบคนจะชอบไหมเพราะว่าเพราะว่าสามเรื่องมาก็อยู่ในวังหมดแล้วแบบเราเข้าป่าแล้วแบบลุ้นว่าแบบคนจะชอบในป่าหรือเปล่า
อ
แต่พอแบบ feedback ดีเราก็แบบ
ืม อืม
ดีใจอะค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามละครคุณชายรัชชานนท์ค่ะ
ละครเรื่องอื่น ๆ ที่เราจะได้ดูมีอะไรคะน้องพลอย
มีพลอยกำลังถ่ายทำเรื่องเวียงร้อยดาวค่ะ ก็ได้ได้เล่นกับคู่กับพี่ท็อปจรนเหมือนเดิมค่ะ
อ่า
แล้วก็นางเอกก็เป็นแต้วเหมือนเดิมค่ะ
กลัวคนจับคู่มะ เรากับท็อปพลอยท็อปเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่
ก็ไม่กลัวนะแต่ดีใจมากที่แบบทุกคนแบบอินอินกับชัชวีกับจันทาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าพลอยกับพี่ท็อปก็ตั้งใจแสดงกันมากก็แบบ เราอยากให้ละครออกมาดี แล้วพอละครออกมาดีแล้วทุกคนชื่นชม เราก็แบบดีใจอะค่ะ ดีใจแบบทุกคนรักชัชวีกับรักจันทาอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าคนดูเชียร์ล่ะบอกว่าเออคู่เนี้ยเหมาะกันเป็นแฟนกันไปเลยอะไรอย่างงี้
โอ้ ไม่อย่างนั้นมั้งคะเพราะว่าพลอยกับพี่ท็อปก็เหมือนเป็นพี่น้องกันแบบสมัยก่อนนี่คือตอนเล่นด้วยกันแรกๆเราก็จะแบบฉาก love scene เราก็จะเขินแต่ตอนนี้กลายเป็นขำไปแล้วค่ะ
อืม
ก็แบบเป็นพี่น้องกันจริงๆอะค่ะ แล้วพี่ท็อปก็คอยแบบคอยส่งอารมณ์ให้เราคอยสอนเราแบบโชคดีมากกว่าว่าแบบที่เราได้ร่วมงานกับพี่ท็อปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม โอเค ขอบคุณค่ะ